ไม่ใส่เงินงาม แล้วก็ได้อัญเชิญเอิ้นขวัญของคุณแม่ทั้งหลายได้มาแล้ว ได้อัญเชิญเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลมาร่วมเป็นสักขีพยานอนุโมทนาประสิทธิประสาทพรบัดนี้ได้สู่ขวัญสำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วก่อนเทพเทวาเพิ่นสิเสด็จกลับกสิขอให้เพิ่นปลุกเสกและเนรมิตให้ไข่ขวัญนี่ออกมาเป็นนิมิตที่ดีเพื่อให้ความเป็นสัพพสิริมงคลต่อพี่ต่อน้องต่อคุณแม่สมัยและลูกหลานผู้ได้อยู่อาศัยต่อไปภายหน้าคันแม่นสิอยู่ดีมีแห้งถูกหวยรวยเบอร์ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีก็ขอให้ออกนิมิตปลุกเสกและเนรมิตให้ไข่ขวัญใบนี้ออกมาเป็นไข่ที่งามอ่าบ่ให้มีแป้วมีแมงด้วยเทินสาธุ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตาเตชะเนชยสังฆรักขัสสังฆปู จิ สาธุ นะ คุณพอเปิดเบิ่งรูปบาทบอกเบิ่งไข่ขวัญ หลังจากที่เทพเทว่าเพิ่นปลุกเสกและเนรมิตให้ไข่ขวัญนี่ออกมาเป็นนิมิตที่ดีแล้วคุณพ่อสิได้ แกะเบิ่งไข่ออกมาดีบ่นิมิตดีบ่หรือเป็นจังไดเออ เออไข่ขวัญนั่นก็เอามาเบิ่งได้เด้อข้างไข่นั่นเอามาเบิ่งได้อยู่เทิงๆเออเอาเก้าอี้มาลงมาเบิ่ง เออเพิ่นได้ปลุกเสกและเนรมิตให้แล้วเพิ่นก็สิออกนิมิตที่ข้างไก่และก็ไข่ขวัญนี่ล่ะเออออกมาดีมางามจังไดก็อยู่กับตัวนี้หลังจากที่เทพเทวาเพิ่นได้ปลุกเสกและเนรมิตให้แล้วอ่า อืม อ่าเอาลงมาเบิ่ง เอาคุณพอเนี่ยมาใกล้ๆมาเบิ่งให้แน่ผู้ชำนาญการ เอาแกะ เอาไข่หน่วยแรกออกมาแล้วคุณพ่อพามอัมพรเพิ่นอันนี้มาแล้ว ตามตำราพามอันนี้ไข่พักขวัญเด้อเออ เพิ่นว่านางแทนได้อีแม่นี่เขาเรียกว่านางแทนไข่นางแทน นางแทนแปลว่า บอกขวามบ่หงาย อยู่ดีสบายไปทั้งใต้มีผู้ซอยเหลือไปทั้งเหนือมีผู้ซอยคำเด้ลูกหลานผู้อยู่เงื่อนหลังนี่เป็นผู้มีบุญวาสนาบอกความบ่หงายเพิ่นว่านางเทียงอ่องตองนี่เขาเรียกว่านางแทนอ่าอยู่ดีมีแห้งอ่าอยู่ดีมีแห้งนี่ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีเด้อแม่เด้อบัดนี้เลี้ยวเบิ่งเอาบีเบิ่งใจดูเอาแกะออกตรงๆเลยเอ้ยแกะออกตรงๆว่าคันใจบ่ดำบ่แบ้วบ่แห้งละแปลว่าละดีคักละ เออ บ่บ่หาตาได้ก็ได้เออนี่งามงาม อันนี้คือไข่ที่งามและสมบูรณ์เด้อแม่เด้อคันไข่บ่ดีบ่งามมันสิมีวันดำๆอยู่กลางแม่นสิเอามาตกออกจากก้นไก่ป๊อกกาเป็นคือเก่าไปสู่ขวัญแต่งงานไปสู่ขวัญใสคือกันมีอยู่เทนึงอยู่บ้านบกโพ้นคออันนี้ไข่ใหม่ๆเลยไข่ออกมาใหม่ๆผูกแต่งงานกันเด้บางไว้ๆบางเดือนบางเดือนสี่บางหันอาจารย์ไปเฮ็ดอาจารย์ต้นไปเฮ็ดออกนิมิตออกมาไข่นั่นเน่า ไข่นั่นเป็น เน่าเลยไข่ใหม่ๆครับเน่า พอแต่งงานกันเรียบร้อยผูกแขนแล้วอาจารย์กระท่วงมาอยู่ภายในสามมือนี่เขาเขามาช่วงสงกรานต์เขาต้องลงไปเฮ็ดงานอาจารย์ว่าสามมือนี่อย่าสู้ออกจากบ้านเด้อเขาก็เฝ้าไปเฮ็ดงานอย่างบ่ทันก็ไปเกิดอุบัติเหตุ เออเจ้าบ่าวขาหัก ขาหักสองท่อนก็กลับมา อืม นะนี่คุณพ่อนี่ก็ไปเออแล้วก็อาจารย์ก็แก้ให้ละละเดียวนี้บ่พอถึงขนาดนั้นใส่ไข่ไหมไอ้ใส่ โอ้โหข้างไก่ บุ้ยข้างไก่อันนี้อีแม่ข้างไก่เด้อบ้านเฮาสิชำนาญเบิ่งอยู่แล้วล่ะงองุ่มคือเกี่ยวอันนี้เพิ่นว่าเป็นข้างที่เป็นสิริมงคลขนาดจิตใจตรงกลางนั่นแทนจิตใจเจ้าบ้านแปลว่าอีแม่เพิ่นเป็นคนมีศีลมีธรรมตรงขิ้งนิ่งเห็นบ่เออ เออบ่คดบ่งอเลยงามอีหลีเนาะพ่อเนาะงามอีหลีบ่เป็นเว้าย่องเด้งามอีหลีนี่งามอีหลีอาแม่นี่เบิ่งนี่งามแห้งเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งหายาก เอองามเป็นไข่เป็นห้างไก่ที่งาม ไข่หน่วยที่สองกะงามอีแม่อ่าหลังอิงล้าน อันแรกนางแทนอันที่สองหลังอิงล้านอันนี้แหงสำบาย หลังอิงล้านสบายเลยเออเว้าขึ้นมาว่าเป็นพญานาคอันนี้อยู่ดีมีแห้งเออ เออนั่งสบายนั่งสบายแต่ว่าในภายภาคหน้าแม่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้แม่แล้วเนาะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนอุปถัมภ์ค้ำสู้อยู่เนาะมันก็แม่นความดีดีแหละเนาะเอออันนี้เอาสาธุสาธุเอาบัดนี้ก็สิได้ผูกแขนให้คุณแม่ก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อความเป็นสิริมงคลอ่ะเดี๋ยวบัดนี้พ่อพราหมณ์ผูกแล้วเดี๋ยวจะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนผูกอีกเอาเอาเอาพิธีพราหมณ์ก่อนเอาอีแม่ยื่นแขนมาลูกสิผูกแขนให้อยู่ดีมีแห้งถ้าคุณพ่อถือไม้ไว้เอาแขนทางซ้ายมากก็ได้แม่ทางด้านซ้ายมากหงายมือขึ้นหงายมือขึ้นโจมแขนแม่เฮ้าโจมโจมเอาขวัญแม่เฮ้าเออลูกหลานทั้งหลายเปิดได้อ่ะสาธุสาธุสาธุให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข่าดีกวดเข่าฝ่ายอันนี้เป็นฝ่ายอันประเสริฐเกิดมาจากเมืองสวรรค์คุณกันมาสามรอบครอบกันมาสามที่ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญมาเด้อแม่เด้อผูกเบื้องขวาให้ขวัญอยู่สามสิบปีบ่ให้เศร้าเก้าสิบปีบ่ให้หมองพ้องความสุขหุงเฮืองไปหน้าไปทั้งใต้ให้มีผู้ซอยเหลือเด้อแม่เด้อไปทั้งเหนือให้มีผู้ซอยคำให้ลุล่ำสมมาตรปรารถนาปรารถนาเงินขอให้ได้เงินปรารถนาทองขอให้ได้ทองเงินไหลมาเป็นกองทองไหลมาเป็นตันแต่ละมื้อแต่ละวันขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนอนหลับให้แม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้แม่ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติเว้าโพดให้มีผู้กรุณาปานีมะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพสิเนหาจะปูชิตาสัพพสุขังมหาราพังราชโกทังวินาศสันติธนาโกทังวินาศสันติสัพพะโกทังวินาศสันติโอมอุอะมุมะมุนมามหามุนมังนะมะพะทะนะโมพุทธายะขอให้อีแม่มีอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีอยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานคำวัดคำว่าคำศาสนาให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้ตราบนานแสนนานนิมนต์ไว้ร้อยยี่สิบปีเด้อแม่เด้ออาสาธุอาบัดนี้ฝ่ายทั้งหลายแจกกันไปบาท